วันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่เป็นเวลาที่ปฏิทินปีใหม่เริ่มต้น และนับปีปฏิทินเพิ่มขึ้นหนึ่งปี วันขึ้นปีใหม่ในปฏิทินกริกอเรียนที่ใช้กันทั่วโลกปัจจุบันตรงกับวันที่หนึ่งมกราคม อันหนึ่งเทศกาลปีใหม่อาจหมายถึงวันที่นับจากวันหยุดวันแรกในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมปีก่อน จนถึงวันหยุดสุดท้ายในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคม สำหรับชาวคริสต์จะหยุดตั้งแต่คริสต์มาสไปจนถึงวันขึ้นปีใหม่รวมแปดวัน วันปีใหม่มีประวัติความเป็นมาซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยและความเหมาะสม ตั้งแต่ในสมัยเริ่มแรกเมื่อชาวบาบิโลเนียเริ่มคิดค้นการใช้ปฏิทิน โดยอาศัยระยะต่างๆของดวงจันทร์เป็นหลักในการนับ เมื่อครบ สิบสอง เดือนก็กำหนดว่าเป็นหนึ่งปี และเพื่อให้เกิดความพอดีระหว่างการนับปีตามปฏิทินกับปีตามฤดูกาล จึงได้เพิ่มเดือนเข้าไปอีกหนึ่งเดือน เป็น สิบสาม เดือนทุกสี่ปี ต่อมาชาวอียิปต์ กรีก และชาวเซมิติก ได้นำปฏิทินของชาวอียิปต์มาดัดแปลงแก้ไข อีกหลายคราวเพื่อให้ตรงกับฤดูกาลมากยิ่งขึ้น จนถึงสมัยของกษัตริย์จูเลียสซีซาร์ได้นำความคิดของนักดาราศาสตร์ชาวอเล็กซานเดรียชื่อเฮมดันมาปรับปรุง ให้ปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วัน ในทุกๆ สี่ ปีให้เติมเดือนที่มี ยี่สิบแปด วัน เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวันเป็น ยี่สิบเก้า วันคือเดือนกุมภาพันธ์ เรียกว่าปีอธิสุรทิน เมื่อเพิ่มในเดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วันในทุกๆ สี่ ปี แต่วันในปฏิทินก็ยังไม่ค่อยตรงกับฤดูกาลนัก คือเวลาในปฏิทินยาวกว่าปีตามฤดูกาล เป็นเหตุให้ฤดูกาลมาถึงก่อนวันในปฏิทิน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมตามปีปฏิทินของทุกปี จะเป็นช่วงที่มีเวลากลางวันและกลางคืนเท่ากัน คือเป็นวันที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงทิศตะวันออก และลับลงตรงทิศตะวันตกพอดี เรียกว่า วสันตวิสุวัต แต่ในปีคศหนึ่งห้าแปดสอง เทียบเท่าพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วสันตวิสุวัตกลับไปเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม แทนที่จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ดังนั้นสมเด็จพระสันตะปาเกรียปากรีที่ สิบสาม จึงทำการปรับปรุงแก้ไขหักวันออกไป สิบ วันจากปีปฏิทิน และให้วันหลังจากวันที่ สี่ ตุลาคม คศหนึ่งห้าแปดสอง แทนที่จะเป็นวันที่ ห้า ตุลาคม ก็ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคมแทน เฉพาะปีดังกล่าว ปฏิทินแบบใหม่นี้จึงเรียกว่า ปฏิทินเกรโกเรียน จากนั้นได้ปรับปรุงประกาศใช้วันที่ หนึ่ง มกราคม เป็นวันเริ่มต้นของปีเป็นต้นมา